สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณียาถมปัด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านลาดนะคะ ในบทบาทของกศน.อำเภอบ้านลาดที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทุกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ทุกงานได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีนะคะ ที่เข้าถึงประชาชนทุกช่วงวัยนะคะ ที่กศน.จะต้องนำมาเข้าร่วมมามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ด้วยค่ะ ในการเตรียมการรองรับที่สำคัญในส่วนของการบริการประชาชนในพื้นที่ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมานี้กศน.อำเภอบ้านลาดเราก็ดำเนินการตามนโยบายนะคะ ช่วยเหลือประชาชนและร่วมกับภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของด้าน Good Partnership นะคะ สร้างความรู้ถูกต้องให้กับคนรอบตัว สร้างงานสร้างอาชีพ ถ่ายทอดและแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นเกราะที่แข็งแรงในการสร้างภูมิคุ้มกันชั้นเยี่ยมเลย ให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันกศน.อำเภอบ้านลาดเบิกจ่ายงบประมาณได้ 81.61% งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอบ้านลาดดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ผลการทดสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปี 2562 ผู้มีสิทธิสอบจำนวน 150 คน เข้าสอบจำนวน 148 คน คิดเป็นร้อยละ 98.67 ผลการสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปี 2562 ผู้มีสิทธิสอบจำนวน 737 คน เข้าสอบจำนวน 679 คน คิดเป็นร้อยละ 92.13 และมีการรับสมัครนักศึกษาใหม่ในช่วงโควิด โดยรับสมัครแบบออนไลน์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีนักศึกษาระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย รวม 789 คน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้แก่ โครงการรู้รักสามัคคีพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย พร้อมสร้างความเข้าใจวัยเรียนวัยใสรักอย่างไรไม่ให้เสี่ยง โครงการธรรมะนำทางเสริมสร้างนักศึกษากศน.ไทยใจเป็นสุข โครงการจัดการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน และสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โครงการทัศนศึกษาอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อประกวดโครงงานเตาชีวมวลประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตถ่านชาโคล โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษากศน.อำเภอบ้านลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์เชิงศิลปะ เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อประกวดโครงงานพัฒนานวัตกรรมสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะมูลฝอย ทำเก้าอี้จากอีโคบิก โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น จัดกิจกรรมจำนวน 58 กลุ่ม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา กศน.อำเภอบ้านลาดได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้หลักสูตรต่างๆในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งจัดทำเผยแพร่ในรูปแบบของสื่อการสอนทั้งสิ้น 19 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียนวิชาชีพจัดกิจกรรมจำนวน 16 กลุ่ม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพจัดกิจกรรมจำนวน 9 กลุ่ม โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมจำนวน 19 กลุ่ม ได้แก่การฝึกอบรมทำหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และการอบรมทำครีมตะไคร้หอมไล่ยุง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมจำนวน 30 กลุ่ม โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมจำนวน 17 กลุ่ม โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลหลักสูตร Digital Literacy กศน.อำเภอบ้านลาด จัดกิจกรรมจำนวน 6 ตำบล ได้แก่ ตำบลไร่มะขาม ตำบลโรงเข้ ตำบลท่าเสน ตำบลถ้ำรง ตำบลไร่โคก และตำบลราชโพ โครงการฝึกอบรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ จัดอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการค้าขายและการบริการรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 29-30 มิถุนายน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านลาด
ฝรั่งเจอฝรั่งที่ไหนเราไปบุกหาเขาจนเขา
แล้วอะไรอีกอย่างรู้ไหม
การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดอำเภอบ้านลาดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด อาทิ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ดังนี้ อยู่บ้านก็อ่านได้ ตอบคำถามรับเกียรติบัตรเนื่องในวันสำคัญ 6 เมษายน วันจักรี โครงการส่งเสริมการอ่านรักการอ่านสร้างความรู้สู่อาชีพ กิจกรรมการทำขนมไทยวุ้นไข่ โครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาบ้านหนังสือชุมชนให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานบุคลากรกศน.อำเภอบ้านลาดจัดโครงการพัฒนาบุคลากรณห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านลาดดังนี้ โครงการประชุมเพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการเรียนรู้และเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการเรียนรู้และเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อการสอนออนไลน์โดยใช้ระบบ Google Classroom งานกลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ กศน.อำเภอบ้านลาดร่วมกับผู้นำชุมชนตำบลบ้านทานและตำบลโรงเข้ทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปัน งานจิตอาสา 1. จิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตำบลไร่โคก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี 2. กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ตำบลบ้านลาด 3. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์โรงพยาบาลบ้านลาดเนื่องในโอกาสวันอนันทมหิดลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณโรงพยาบาลบ้านลาด จัดการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในสถานศึกษาเพื่อเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนและสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา งานนิเทศ กศน.อำเภอบ้านลาดได้จัดทำโครงการนิเทศภายในสถานศึกษาโดยแต่งตั้งบุคลากรออกนิเทศจำนวน 3 งานดังนี้ งานนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานนิเทศการศึกษาต่อเนื่อง และงานนิเทศการศึกษาตามอัธยาศัย รวมถึงการทำหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ในพื้นที่ 18 ตำบลของอำเภอบ้านลาดอีกด้วย กศน.อำเภอบ้านลาดสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบุรี
เดินหน้าปฏิรูป
ออกรายการเดินหน้าปฏิรูป กล่าวถึงศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา
และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลบ้านทาน เพื่อดำเนินงานสนับสนุนแนวทางในการเผยแพร่องค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ รวมทั้งหลักการทรงงานและแนวพระราชดำริ ตลอดจนให้ความร่วมมือส่งเสริมให้สถานศึกษา ได้มีการเรียนรู้ตามรอยพยุคลบาทในชุมชน ในรูปแบบชุมชนศึกษา และสร้างเครือข่ายแหล่งเรียนรู้ในระดับพื้นที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ โดยใช้ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล เป็นศูนย์กลางเผยแพร่ความรู้ในการพัฒนาแก่ชุมชน โดยมีนางมณียาถมปัด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านลาด นำเสนอถึงงานกศน.ที่มีส่วนร่วมกับชุมชน และมีลุงอบบัวตุ่มที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเผยแพร่ โดยออกอากาศในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 ทางช่องททบ 5
สนองนโยบายของ พระราชดำริของราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ว่าให้ยึด แนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกศน.เป็นสถานศึกษาพอเพียงด้วย ที่มาเน้นในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลบ้านทานนี้เพราะว่า ในอบบัวตูมลุงอบบัวตูมที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยลุงอบเขามีความสนใจ ในเรื่องของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตลุงอบเป็นปราชญ์ชาวบ้านทำให้กศน.เนี่ยมาสนับสนุนลุงในการที่จะ ช่วยลุงในการที่จะให้เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของตำบลบ้านทานเพื่อที่จะอย่างน้อยๆคือ1เผยแพร่ไปที่โรงเรียนเผยแพร่ไปที่ชุมชนนักศึกษานักเรียนสามารถมาเรียนรู้ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ได้ทำให้มีการขยายผลมาที่ตำบลอื่นๆแล้วก็ใช้ได้จริง ตรงนี้นะคะใช้ได้จริงคือใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้ที่บ้านลุงอบได้จริงคือสามารถนำไปพัฒนาตนเองได้แล้วก็ สามารถที่จะไปสร้างเครือข่าย แหล่งจากแหล่งอื่นๆได้อีกด้วยนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่นักเรียนนักศึกษาก็มาร่วมใช้กันที่เนี่ยนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะคะ
กศน.อำเภอบ้านลาดเรามุ่งมั่นในการทำงาน ด้วยความเพียรพยายาม อดทน เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ